เป็นอิสระทางการเงิน ชมพู่ อารยาภรรยาน็อตวิศรุตนักธุรกิจหมื่นล้านแฟนๆแห่กดไลค์กันรัวๆกับประโยคเป็นอิสระทางการเงินของตัวเอง นางเอกซุปตาพ่วงตำแหน่งคุณแม่ลูกสาวที่ยังฮอตสุดๆชมพู่ อารยารังสีสิงห์พิพัฒน์ภรรยาสุดที่รักของน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พัฒน์นักธุรกิจเจ้าของโรงงานหมื่นล้านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผลิตหลอดไฟสายไฟระดับประเทศที่หลายคนบอกว่าเธอโชคดีมากๆที่มีสามีที่แสนดีมีลูกๆที่น่ารักเรียกว่ามีครบเพียบพร้อมทุกอย่างไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยเพียงแค่ดูแลครอบครัวก็สบายสุดๆแล้ว แต่บอกเลยว่าชมพู่ อารยาไม่ได้คิดแบบนั้นทุกวันนี้เธอยังคงทำงานในวงการบันเทิงที่เธอรัก และทำแบรนด์เสื้อผ้าทำแฟชั่นต่างๆที่เธอถนัดอย่างขยันขันแข็งมากๆซึ่งในรายการสามแซ่บทางช่อง3ที่ชมพู่ อารยาเป็นหนึ่งในพิธีกรเธอได้พูดถึงเรื่องการทำงานไว้ว่าการมีอิสระทางการเงินถ้าเราต้องพึ่งพิงฝ่ายชายมากเกินไป ความเคารพซึ่งกันและกันมันก็จะไม่มีโอเคเราก็อยากจะได้คนที่มาดูแลที่มา support เราถูกไหมเพราะใครๆก็อยากสบายแต่ว่าถ้าเราต้องพึ่งพิงเขาชนิดที่ว่าขาดไม่ได้ ชมว่าความสัมพันธ์มันจะไม่มีทางยั่งยืน หลังจากที่แฟนๆได้ฟังแล้วต่างชื่นชมความคิดของชมพู่นางเอกซุปตาเป็นแนวความคิดที่ดีมากของผู้หญิงยุคใหม่